เราต้องไม่ใช้อารมณ์เป็นตัวช่วยต่อสู้ ขั้นแรกเบนความสนใจ สกัดหมัดแยบเอาไว้ สวนด้วยหมัดเข้าแก้มซ้าย ทำให้สับสนไว้ งงงเขาจะต่อยสเปะสปะใช้ศอกกันเอาไว้ สอยเข้าลำตัว กันหมัดซ้ายที่หนัก ชกเข้ากรามขวา จนกรามร้าว เล่นให้ซี่โครงหัก และทีนี้ชกซ้ำเข้าที่ท้อง จากนั้นทำให้กรามเข้าเคลื่อน ส้นเท้าเตะเข้าที่ท้อง สรุปโดยรวมพหูอื้อ กรามเข้าแตกซี่โครงร้าวสามหักไปสี่ตามด้วยเลือดตกใน ฟื้นตัวได้ในหกอาทิตย์ กลับมาแข็งแรงเต็มที่ในหกเดือน ความสามารถถ่มน้ำลายรดหัวถูกยับยั้ง
จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการโจมตี ต่อเนื่องนะครับเป็นชุดเลยทีเดียวนะครับเหมือนในหนังนะครับจะมีการโยนผ้าขาวออกไปก่อน ชั่วเขาให้แล้วก็โจมตีปั้วเปี้ยปั้วเปี้ยจบเลยในหมัดเดียวจอดนะฮะในชุดเดียวจอดเออไม่ใช่หมัดเดียวเนี่ยมันวันพันแมนนะ <laughs> นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนั้นนะครับส่วนคลิปข้างในจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมเลยทีเดียวนะครับเชิญชมเลยครับ
การโยนผ้าขาวนะครับก็คือการเสิร์ฟไซส์หนักเข้ามุมหน้าต่างแบ็คแฮนด์ของคู่ต่อสู้หลังจากนั้นก็ กดแบ็คแฮนด์ turn กลับคืนไปนะครับด้วยเม็ดสั้นตามคลิปแรกเลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ